เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะใช้ให้ดีเอง บทที่ 23 หานตง สกุลเฉินตามสืบประวัติเสี่ยวหวางเฟยของเจ้า สายข่าวของข้ารายงานมาว่าเฉินเฮ่าให้ความสนใจนางอย่างมากถลำลึกถึงขั้นสืบข่าวด้วยตนเอง เจ้าเพิ่งถอนมั่นกับนาง ไม่กลัวนางพบรักใหม่ในเร็ววันหรือ เผ่าวารีวางสายข่าวกระจายอยู่ทั่ว5แคว้น3ชนเผ่า7กลุ่มอำนาจอย่างเงียบเชียบมานาน การจะตามข่าวของผู้คนนั้นแม่นยำไม่แพ้ข่าวจากสมาคมการค้าสกุลเฉิน สกุลเฉินรู้อะไร ชนชั้นสูงเผ่าวารีรู้สิ่งนั้นเช่นกัน แต่เฉินเฮ่าลงมือสืบค้นด้วยตนเองทำให้เผ่าวารีตามข่าวยาก เฉินเฮ่าแทบไม่ทิ้งเบาะแส และไม่มีผู้ใดตอบได้ว่าเขารู้อะไรบ้าง หากติดตามเฉินเฮ่ามากเกินไป สกุลเฉินจะรู้ตัวสายข่าวที่แฝงตัวอยู่ได้ จึงต้องหยุดตามสักระยะ ใจนางยากอย่างถึง เฉินเฮ่าไม่มีทางเข้าถึงได้ เยี่ยหานตงตอบ สายตามองออกไปด้านนอก อูหมิงฉีมองตาม ทัพวิหกและยอดยุทธของเผ่าวารีรั้งรออยู่ด้านนอก หมิงเย่เล่า นางไปยังเมืองหน้าด่าน ได้ยินว่าอยากพบเสี่ยวหนิงหวาง นางไปกลั่นแกล้งจือหลี เยี่ยหานตงเวทนาญาติผู้น้องเล็กน้อย เยี่ยจือหลีนั้นมีนิสัยคล้ายเด็กอยู่บ้าง อูหมิงเย่ผู้ชื่นชอบการกลั่นแกล้งผู้คน จึงชอบทรมานเยี่ยจือหลี ด้วยการโผล่ไปเมืองหน้าด่านบ่อยครั้ง หนิงหวางเฟยชื่นชอบอูหมิงเย่มากจนเยี่ยจือหลีหวาดกลัวว่าจะได้นางมาเป็นภรรยา หากนางมีสามีไม่ได้ความ ก็ถือเป็นเรื่องดีอยู่บ้าง โมโหก็อัดเขาเสีย เหยียบสามีไว้ใต้ฝ่าเท้า คือความปรารถนาของท่านแม่ นางอาจจะสานต่อจนสำเร็จ อูหมิงฉีไม่ใส่ใจ ชาวเผ่าวารี หาได้เคร่งครัดธรรมเนียม หากถูกใจชอบพอ กระทั่งชิงตัวบุรุษยังเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เยี่ยจือหลีผู้นั้นดูไม่เลว ควรชื่นชมที่อูหมิงเย่ตาถึง หนิงหวางกลัวภรรยา บุตรชายคงไม่ต่างกัน ดังนั้นมั่นใจได้ว่าหากคู่นี้แต่งงานกัน น้องสาวเขาจะไม่ถูกบ้านสามีรังแกอย่างแน่นอน จือหลีเป็นถังตี้ของข้า พวกเจ้าอย่าได้กลั่นแกล้งเขานัก ผู้ใดจะรังแกจอมราชันชั้นกลางอย่างเสี่ยวหนิงหวางได้ หมิงเย่ของข้าเป็นเพียงยอดยุทธชั้น8 อูหมิงฉีจิบน้ำชา กล่าวอย่างไม่ใส่ใจ หากไม่สวมศิลาข่มวิญญาณ น้องสาวเจ้าอยู่ในชั้นจักรพรรดิระดับต้น
อูหมิงฉีสำลักน้ำชา มองเยี่ยหานตงด้วยแววตาไม่พอใจเล็กน้อย ที่ถูกอีกฝ่ายล่วงรู้ความลับ
รู้ได้อย่างไร เจ้าจับได้แม้กระทั่งศิลาข่มวิญญาณ หานตง เจ้าเป็นตัวอันตรายของใต้หล้าเกินไปแล้ว แม้กระทั่งความลับผู้อื่นยังไม่พ้นสายตาเจ้า ยังมีศิลาข่มวิญญาณอีกชิ้นหรือไม่ ย่อมต้องมีของข้าเอง ความจริงแล้วที่สกุลอูให้นางสวมนั้น เพราะเกรงว่าพลังยุทธมากเกินงาม จะแต่งไม่ออกนะสิ
สตรีหากห้าวหาญเก่งกล้าเกินไปจะแต่งออกยาก แต่บุรุษนั้นยิ่งเก่งกล้าเท่าไหร่ยิ่งดี ดังนั้นสกุลอูจึงให้อูหมิงเย่สวมศิลาข่มวิญญาณ เพื่อลดทอนพลังยุทธของนาง
เจ้าติดค้างข้าเรื่องเคล็ดวิชาประการน้ำแข็งจำได้หรือไม่ ย่อมต้องจำได้ แต่ข้านั้นยังไม่บรรลุถึงขั้นเรียกประการได้ทุกที่ ยังต้องอาศัยสภาพแวดล้อมที่มีน้ำจึงจะได้เปรียบ เจ้ากล่าวถึงเช่นนี้มิใช่จะเอาศิลาข่มวิญญาณของข้าไปใช่หรือไม่
เยี่ยหานตงไม่ตอบ เพียงยกยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย อูหมิงฉีล้วงเอาแหวนที่ทำจากศิลาข่มวิญญาณ ส่งให้เยี่ยหานตงพร้อมถอนหายใจ
ฮ่า พลังยุทธของแต่ละชั้นนั้นต่างกัน หมิงเย่อยู่ในชั้นจักรพรรดิสามารถหลอกลวงผู้อื่นลงได้3ชั้น แต่ชั้นของเจ้าเหนือกว่านางหลายเท่า ชั้นเทพกำเนิด พลังมหาศาลเท่าใด ศิลาข่มวิญญาณจะข่มจนลดลง3ชั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ข่มได้เท่าใดก็เท่านั้น ข้าเผยมังกรวารีไปแล้ว หากมีคนล่วงรู้ว่าข้าเข้าสู่ชั้นเทพกำเนิด พวกเขาคงร่วมลงนามล่าสังหารคืนความสงบให้จักรวรรดิ หาได้ต้องหวั่นเกรง
หากเป็นผู้อื่นยิ่งเก่งกล้ายิ่งสมควรจะโอ้อวดมิใช่หรือ
เพียงเบื่อหน่ายเรื่องวุ่นวาย เจ้ารักความสงบ แต่เสียดายผู้อื่นมักไม่ค่อยให้เจ้าได้อยู่อย่างสงบ ดูเถิด แคว้นเหลียนช่างหาเรื่องใส่ตัว สายข่าวของเรารายงานว่าพวกมันได้แผ่นจารึกพันธะเทาเที่ยจากคนลึกลับผู้หนึ่ง ศึกนี้มีคนนั่งบนภูดูเสือกัดกัน สงครามอย่างไรก็ต้องเกิด คนผู้นั้นเพียงเร่งเวลาให้เร็วขึ้น
เยี่ยหานตงเองจัดทัพรอตั้งแต่ได้ข่าวแคว้นเหลียนซ่องสุมกำลังพล หาไม่แล้วเผ่าวารีที่อยู่ไกลแสนไกลจะเดินทางมาถึงภายในไม่กี่ราตรีได้อย่างไร
เจ้าครองแคว้นมู่ไม่ได้อยู่ที่แคว้น
อูหมิงฉีกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาลง มือขยับมีดสั้นเล่น
มู่ไปหลิวแต่ไหนแต่ไรมาลุ่มลึกยากจะยังเขาออกจากแคว้นย่อมต้องมีสาเหตุ เส้นทางของเขาผ่านแคว้นฉินแคว้นเหลียนแคว้นเยี่ย ยามนี้เดินทางไปที่ใดสุดจะติดตามได้อีกเขาสังหารสายข่าวเราไปทั้งหมด7 คนครั้งนี้ข้าสูญเสียมากพอสมควรเจ้าทายดูว่าเขาไปที่ใดในแคว้นเยี่ย หอเฟิงซี ถูกต้องนั่นคือสถานที่อำพรางจุดประสงค์ได้ดีที่สุดหากถูกจับได้ก็เพียงกล่าวว่ามาเที่ยวเล่นเจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาได้ร่วมโต๊ะกับเสี่ยวหวังเฟยของเจ้านางยังพามู่ไปหลิวเดินเที่ยวชมเมืองอีกหลายชั่วยามเรียกพี่ชายหลิวไม่ขาดปากนางช่างไม่รู้จักพญายมหน้ายิ้ม นางช่างไม่รู้ความอยู่บ้างจริงๆ หานตง หึม เมื่อครู่แววตาเจ้าไม่พอใจเจ้ากลัวดอกซิ่งยื่นพ้นกำแพงหรือ
อูหมิงฉีอมยิ้มใบหน้าดุจน้ำแข็งนิ่งสนิทของสหายมีร่องรอยไม่พอใจว่าผ่านแววตาเขาเห็นเข้าพอดีหาได้ยากหาได้ยากที่จะเห็นแววตาเช่นนี้จากสหายหน้าน้ำแข็งเอเสี่ยวหวังเฟยผู้นั้นนับเป็นดอกซิ่งได้แล้วหรือไม่นางกับสหายเขายังไม่ได้เข้าพิธีวิวากันแต่ช่างเถิดคำพูดออกจากปากไปแล้วอูหมิงฉียักไหล่
นางเคยกล่าวว่าหากมีผู้ที่ดีกับนางมากกว่าข้านางจะไม่ลังเลใจ
เยี่ยหานตงไม่ตอบรับและไม่ปฏิเสธ
ที่แท้ไท่อันหวางผู้เป็นที่ต้องการของสตรีทั่วจักรวรรดิกลับมีความขมขื่นเช่นนี้เอาชนะใจสตรีที่ตนเองชื่นชอบยังไม่ได้น่าเห็นใจจริงๆน่าเห็นใจจริงๆ
อูหมิงฉีกล่าวว่าน่าเห็นใจแต่ใบหน้ากลับระบายยิ้มออกมาเยี่ยหานตงสวมแหวนที่ทำจากศิลาข่มวิญญาณจากนั้นล้วงเอาพัดในอกเสื้อส่งให้อูหมิงฉีพิจารณา อูหมิงฉีเงียบงันไปครู่ใหญ่แววตาสั่นระริกไม่แพ้มือที่สั่นเทา
พัด ไปหูเฟยเทียน นี่เป็นของจริง หานตงเจ้าไปได้มาได้อย่างไรสหายที่ดีข้าจะอายุ20ในอีก3 เดือนข้างหน้าเจ้าควรจะ
อูหมิงฉีแต่ไหนแต่ไรมาคลั่งไคล้ศาสตราวุธเมื่อสัมผัสยอดศาสตราวุธที่ตามหาแทบขุดแผ่นดินจะไม่ให้อยากได้ก็กระไร
ของเสี่ยวหวางเฟยข้ายืมมาจากแม่ทัพเจิ้นไปอย่างไรก็ต้องส่งคืนนาง
อูหมิงฉีถอนหายใจเฮือกใหญ่
เสี่ยวหวางเฟยของเจ้านั้นดูจะมีเบื้องหลังไม่ธรรมดาจริงๆข้าเริ่มอยากพบนางเสียแล้วพัดนี่ข้ายืมใช้สัก7 วันรับรองว่าข้าจะตีแคว้นเหลียนถึงหัวเมืองชั้นในให้เจ้าได้อย่างแน่นอนตัวเจ้าเพิ่งผ่านชั้นควรกักตนต่อสาบานว่าจะคืน
เยี่ยหานตงหรี่ตามองอูหมิงฉีที่แทบจะกอดพัดไว้แนบอกอูหมิงฉีกลอกตาไปมาเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่ยินยอมพร้อมใจนัก
ย่อมต้องคืนเป็นของเสี่ยวหวางเฟยเจ้าข้าจะเอาไปได้อย่างไรหากเป็นของเจ้าค่อยหยิบฉวยน่าเสียดายนักที่ไม่ใช่ หวางเย่จดหมายจากหลงไปชิงส่งมา
เยี่ยหานตงเลิกคิ้วเสี่ยวไปชิงส่งจดหมายถึงเขานี่เป็นเรื่องที่หาได้ยากยิ่งไทอันหวังแห่งแคว้นเยี่ยผุดลุกขึ้นนั่งตัวตรงนิ่ง
ส่งมา
หลิงเจี๋ยเปิดประตูแล้วมอบจดหมายให้จากนั้นเดินออกไปเฝ้าระวังต่ออูหมิงฉีส่งเสียงจิจ๊ะในลำคอล้อเลียน
ช่างอายุยืนเพิ่งกล่าวถึงตัวคนไม่มาแต่จดหมายมา เกรงว่าจะเป็นเรื่องร้าย
แต่ไหนแต่ไรมาหลงไปชิงไม่เคยส่งจดหมายแม้ในยามที่นางต้องการเลือดกิเลนไฟจากหยาจื้อนางยังไม่ส่งจดหมายมาสตรีที่ไม่ยินยอมนึกถึงเขากลับส่งข้อความมาเกรงว่าในจดหมายนี้จะเป็นเรื่องร้ายมากกว่าดีหลงไปชิงนั้นคล้ายใจอ่อนแต่ความจริงนางใจแข็งทั้งยังมีกำแพงแน่นหนาพังกำแพงนางได้1ชั้นนางสร้างกำแพงใหม่อีก2ชั้นคนหนึ่งพยายามพังคนหนึ่งพยายามสร้างเหนื่อยอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่ท้อ
นางอาจจะคิดถึงเจ้าชายคนรักอยู่ในสนามรบสตรีหรือจะเย็นชาไม่แยแส
อูหมิงฉีรู้ว่าสหายมีใจให้อดีตเสี่ยวหวางเฟยแม้ถอนมั่นแต่ยังไปไหนมาไหนอยู่ด้วยกันเรื่องนี้สายข่าวเขารายงานมาเรียบร้อยดังนั้นจึงไม่กระดากใจที่จะเรียกนางว่าเสี่ยวหวางเฟยเช่นเดิมตำแหน่งหวังโฮ่คนต่อไปของแคว้นเยี่ยคือหลงไปชิงอย่างแน่นอนอูหมิงฉีเคยเห็นมาแล้วบ่อยครั้งอันว่าบุรุษที่ไม่เคยแยแสสตรีใดในใต้หล้าเย็นชาดุจน้ำแข็งเมื่อได้ชื่นชอบผู้ใดแล้วย่อมปักใจรักมั่นดังนั้นต่อให้ถูกผู้อื่นแย่งไปอูหมิงฉีก็มั่นใจว่าเยี่ยหานตงต้องหาทางทวงคืนจนได้
เจ้าไม่รู้จักเสี่ยวไปชิงนางหาได้มีความคิดเหมือนสตรีทั่วไป
เยี่ยหานตงขมวดคิ้วใบหน้าหล่อเหลาเคร่งขรึมลงจากนั้นเปิดจดหมายอ่านอย่างเงียบเชียบ ไม่ต้องรอให้ผู้อื่นตาย ไทอันหวังก็แต่งอูหมิงเย่เข้าวังได้ ไปชิงจะอยู่หรือตายล้วนไม่เกี่ยวกับงานมงคลของไทอันหวัง ตัวไปชิงเคยเรียกไทอันหวังว่าพี่ชายมาหลายคำ เมื่อน้องสาวได้ข่าวเรื่องมงคลแล้วจะไม่ดีใจด้วยได้อย่างไร วันแต่งไปชิงจะแวะไปคารวะสุรามงคลและมอบของขวัญแต่งงานให้ไทอันหวังอย่างดี หลงไปชิง
นางกล่าวว่าอย่างไร
อูหมิงฉีเห็นสหายรักเงียบไป สีหน้าเย็นเยียบถึงขีดสุด คล้ายจะแช่แข็งผู้คนไปทั้งใต้หล้า อูหมิงฉีรู้สึกเหน็บหนาวกับบรรยากาศรอบกาย
อูหมิง เยี่ย
มีเพียงสามคำนี้ที่ออกจากปากเยี่ยหานตง อูหมิงฉีแอบชำเลืองมองข้อความในจดหมาย คิดได้เพียงอย่างเดียวคือ หายนะ น้องสาวเขาถึงกับทำให้หน้าน้ำแข็งมีโทสะ เยี่ยจือหลีหนีหายไป ดุจปลาไหลพบเลน หลงไปชิงเก็บตัวนิ่งเงียบ ใบหน้าบึ้งตึงขมวดคิ้วมุ่นตลอดเวลา แม้กระทั่งจิบชายังขมวดคิ้วไม่คลายปม ไม่ว่าผู้ใดล้วนเข้าหน้าไม่ติด เห็นหลงไปชิงถอนหายใจเฮือกเฮือกบ่อยครั้ง เออหลางหรือเมิ่งเหยียนสือได้แต่ยิ้มอย่างจนใจ ดูเอาเถิด นางบอกว่าไม่แยแส แต่พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับเยี่ยหานตง พี่สาวคนดีถึงกับกินข้าวน้อยลง ปากบอกว่าไม่แต่ใจกลับตรงกันข้าม สตรีหนอสตรี เออหลาง เจ้ามานั่งจิบชาเป็นเพื่อนพี่สาว หลงไปชิงเอ่ยชวน นางรินน้ำชาให้เรียบร้อย ไม่รอให้อีกฝ่ายตอบรับหรือปฏิเสธ เออหลางได้แต่นั่งลงไป เยี่ยหานตรงนั้นร้ายกาจ เออหลางสำลักน้ำชา เด็กชายรีบเช็ดปาก พร้อมหยิบพู่กันและกระดาษขึ้นมา เขาทำสิ่งใด หลงไปชิงขบเคี้ยวเขียวฟัน เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยโทสะว่า หลังพี่สาวตาย เขาจะแต่งสตรีเผ่าวารี บุรุษเช่นนี้ พี่สาวจะส่งเสริมเขาไปกับสตรีนางนั้นเสีย กล้าเอ่ยวาจาเช่นนี้ได้อย่างไร ช่างไร้คุณธรรมเสียจริง พี่สาว ท่านสุขภาพแข็งแรงมาก เรื่องตายนั้นคงเป็นไปได้ยาก เออหลาง เจ้าไม่รู้อะไร พี่สาวจะบอกความจริงให้เจ้าได้ฟัง ความจริงนั้น พี่สาวต้องตาย หลังจากแต่งเข้าตำหนักไทอันหวาง พี่สาวหน้าโง่ผู้นี้ของเจ้า เคยสาบานจะติดตามรักเขาทุกชาติภพ ต่อมาชาติที่สองถูกเขาเมินเฉย ชาติที่สามถูกเขาทิ้งขว้าง เมื่อสิ้นใจ พี่สาวกลับได้รับโอกาสให้ย้อนกลับมาในชาติภพแรก เออหลางนิ่งไปครู่ใหญ่ ก่อนเขียนต่อว่า ข้ารู้ นั่นปะไร แต่พี่สาวไม่รู้เรื่องชาติภพนี้ เขาอาจจะวางแผนกับสตรีนางนั้นไว้ล่วงหน้า มิน่าถึงกล้ารับปากแต่งงานกับหลัวขี้โรค ที่แท้เพื่อจะซื้อใจสกุลหลง ทั้งยังได้อยู่กับสตรีที่รัก หลังจากพี่สาวตายไปนี่เอง เขาช่างกล้าขอโอกาสจากพี่สาว แต่กลับทำให้สตรีอีกผู้หนึ่งรอคอย หลางหวนคิดถึงไทอันหวาง ป่านนี้จะรู้ตัวหรือยังหนอว่าเกิดเหตุใดขึ้น พี่สาว ท่านรู้จักเขามากี่ชาติภพ เหตุใดจึงเชื่อสตรีที่เพิ่งพบหน้ามากกว่า เมื่อได้รับคำถามนี้หลงไปชิงแววตาหม่นเศร้าลง นางมองเหม่อออกไปด้านนอก ท้องฟ้าเป็นสีครามสดใส แต่จิตใจของนางกลับหม่นเศร้า คล้ายเงาฝนมืดครึ้ม เพราะรู้จักเขามาหลายชาติภพ แม้กระทั่งชาติภพที่สามที่เขาดีกับพี่สาวอย่างที่สุด แต่สุดท้ายเขากลับตัดสัมพันธ์ หลาง เจ้ายังจะให้พี่สาวเชื่อใจเขาได้อีกหรือ สิ่งที่คล้ายจริงกลับเป็นเรื่องหลอกลวง หลงไปชิงจะเชื่อใจเขาอีกได้อย่างไร หลางมองนาง แต่เขาไม่ได้รับอนุญาตให้เอ่ยถึงเรื่องนี้ ในใจนึกเวทนาวาสนารักของนางอยู่บ้าง ลิขิตของฟ้าดินนั้นประกอบด้วยชะตา7ส่วน ตนเอง3ส่วน หลงไปชิงกับเยี่ยหานตง มีบุพเพแต่กลับไร้วาสนาต่อกัน ในอดีตนั้น ฟ้าดินลิขิตไว้แล้วว่า วาสนารักเยี่ยหานตงกับหลงไปชิง ล้วนไม่บรรจบกัน ไม่อาจครองคู่ หากไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตาย ก็ต้องพลัดพรากจากกันอยู่ดี หนทางมีเพียงเงาคราบน้ำตา และความทรมานใจที่ไม่อาจเอ่ย ตัวเยี่ยหานตงเป็นผู้ไร้ด้ายแดง ถูกลิขิตให้โดดเดี่ยว หากแม้มีรักก็ไม่อาจสมหวัง ส่วนตัวหลงไปชิง มีด้ายแดงกับผู้อื่น3ชาติภพ การฝืนบุพเพวาสนานั้น ราคาแพงเพียงใด ย่อมต้องเจ็บปวดจนหัวใจแตกสลาย วิญญาณร่ำไห้ ยามนี้ด้ายแดงของหลงไปชิง ยังไร้ปลายสุดของเส้นด้าย นางได้รับโอกาสให้เลือกคู่บุพเพวาสนาด้วยตนเอง หลงไปชิงฝืนจนมาถึงจุดที่สามารถเลือกต่อด้ายแดงกับเยี่ยหานตงหรือคู่บุพเพเก่าได้แล้ว นานมาแล้วเขาได้มองเห็นอดีตชาติของนาง จึงอยากให้หลงไปชิงได้ครองคู่กับบุพเพวาสนาเก่า เขาเคยกีดกันการพบปะของนางกับเยี่ยหานตงอยู่ แต่เมื่อมองดูการกระทำของเยี่ยหานตงเรื่อยมา หลางก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าหลงไปชิงคิดถูกทั้งหมด น่าเสียดายที่เมิ่งเหยียนสือไม่ได้รับอนุญาตให้ดูอดีตชาติของเยี่ยหานตงด้วย เด็กชายหลับตาเพื่อเปิดดวงตาเทพโหราขึ้นอีกครั้ง ดวงตาเทพโหรานั้นคล้ายทะเลที่ว่างเปล่าในจิตใจ กว้างใหญ่ไพศาลสุดจะคำนวณพื้นที่ เขาพยายามมองลึกลงไป ในภาพสะท้อนของท้องทะเล เพ่งกระแสจิตลงไปถึงอดีตชาติของไทอันหวาง มองเห็นบางสิ่งเพียงเล็กน้อย แต่ถูกพลังบางอย่างตีกลับออกมาจากดวงตาเทพโหรา
ใส่หัวไป
ผู้ถือครองชะตาเทพโหรากระอักเลือดออกมาคำโต เทพอาสูรเสวียนอูเป็นผู้ขัดขวางเขาด้วยตนเอง เออหลาง เจ้าเป็นอย่างไร เกิดเหตุใดขึ้น จู่ๆเจ้ากระอักเลือดได้อย่างไรกันหลงไปชิงคว้าข้อมือเด็กชายมาตรวจชีพจรดู แม้ชีพจรจะเต้นเร็วไปบ้าง แต่ไม่ถือว่าผิดปกติ เมิ่งเหยียนสือเพียงเช็ดปากอย่างลวกๆ พี่สาว ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่ไทอันหวางนั้นชั่วชีวิตแต่งงานเพียงครั้งเดียว เขาสวมอาภรณ์ขาวไว้ทุกชั่วชีวิต แต่ด้วยนิสัยเย็นชาของเขา ข้าไม่ทราบว่าเขาจริงใจต่อท่าน หรือเพียงเห็นเป็นหนทางสลัดสตรีอื่นที่หมายปอง เด็กชายกล่าวอย่างเป็นกลาง เขาเองก็ไม่ทราบว่าไทอันหวางนั้นมีจุดประสงค์ใด จริงใจต่อพี่สาว หรือเพียงเบื่อหน่ายสตรี แต่เขาเห็นภาพไทอันหวางในวัยชรา ยังคงสวมชุดขาวไว้ทุกข์ ข้างกายไร้ภรรยาและลูกหลาน เป็นไปไม่ได้ เขาคือไทอันหวาง เจ้าครองแคว้นคนต่อไป แคว้นที่ไร้หวางโฮ่วและไร้ทายาทจะคงอยู่ต่อไปได้อย่างไรหลงไปชิงถอนหายใจ ผู้เป็นเจ้าครองแคว้นนั้น อย่างไรก็ต้องแต่งหวางโฮ่วเข้ามา และให้กำเนิดทายาท หลงไปชิงเข้าใจข้อนี้ดี แต่ที่นางไม่อาจยอมรับได้คือ เยี่ยหานตงวางแผนตั้งแต่นางยังไม่สิ้นลม นึกย้อนกลับไปว่าตนเองโง่งม หลงเทิดทูนบูชาเขาเพียงใด ก็ยิ่งเจ็บใจนัก หลงไปชิงชิงชังตนเอง พี่สาว ในแดนเทพอสูรมีสระน้ำแห่งหนึ่ง เป็นสระอย่างรู้ของเทพอสูรเสวียนอู เพียงท่านกำหนดจิตว่าอยากรู้เรื่องใด ไม่ว่าอดีต ปัจจุบัน อนาคต ท่านล้วนมองเห็น เพียงแต่หากการตัดสินใจเปลี่ยนไป เหตุการณ์ย่อมเปลี่ยน ข้าอยากให้ท่านไปดูอดีตของเยี่ยหานตง ทั้งสามภพสามชาติ ดูไปก็ปวดใจ พี่สาวไม่อยากรู้ หากไปดูแล้วได้รับรู้ว่าเขาไม่เคยรักพี่สาวเลยสักชาติภพ พี่สาวผู้นี้ของเจ้าจะไม่น่าเวทนาไปยิ่งกว่านี้อีกหรือหลงไปชิงเม้มริมฝีปาก ไม่รู้จะดีเสียกว่า พี่สาว ท่านมีกำแพงที่มองไม่เห็นในใจ อย่างไรก็ตาม ลองไปดูสักครั้ง ได้รู้ยังดีกว่าไม่รู้หลงไปชิงคล้ายคนถูกงูกัดหนึ่งครั้ง แล้วหวาดผวาไปอีก10 ครั้ง เรื่องจะให้นางเข้าไปใกล้จุดตายของตนเองนั้น ขอกล่าวว่าไม่มีทางเด็ดขาด เออหลาง เจ้ามาดูชะตาให้พี่สาวดีกว่า พี่สาวรู้สึกว่าจิตใจแปรปรวน ทั้งยังมีนิสัยแปลกๆ พี่สาวมีดวงชะตาเช่นไรหรือ พี่สาว ท่านอยากรู้จริงหรือ หลงไปชิงพยักหน้า เออหลางมองพิจารณาอยู่นาน ตัดสินใจไม่ถูกว่าควรบอกอย่างไรดี สุดท้ายเด็กชายตัดสินใจบอกความจริง โดยยึดหลักถนอมน้ำใจนาง นอกจากมีในตาดอกท้อแล้ว ท่านยังมีดวงชะตาดอกท้อมากผีเสื้อ วาสนารักวุ่นวาย เป็นโฉมงามล่มแคว้น อยู่บ้านใดบ้านนั้นลุกเป็นไฟ ชะตานำพาแต่หายนะ ผู้คนรอบข้างต้องล้มตาย นี่เป็นชะตาที่ลิขิตโดยฟ้าดินในครั้งเก่าของชาติภพแรกของท่าน หลงไปชิงจากที่ตื่นเต้นอยากรู้ เมื่อได้ฟังแล้วหดหู่ยิ่งกว่าเดิม ดวงชะตาเก่าของนางร้ายแรงถึงเพียงนี้เชียวหรือ พี่สาว ยามนี้ลิขิตฟ้าดินเปลี่ยนไปแล้ว นิสัยท่านแปรปรวน เพียงเพราะความทรงจำของอดีตชาติ อย่าได้กังวล ท่านหาใช่ผู้ที่สมควรตายอีกแล้ว ถึงพี่สาวจะโง่อยู่บ้าง แต่เจ้าอย่าได้คิดปลอบใจพี่สาวเชียว ตอบมาตามตรง ชะตาพี่สาวเปลี่ยนแล้วจริงหรือ หลงไปชิงถามย้ำ ถ้านางยังมีดวงชะตาเช่นเดิม หลงไปชิงจะกลับไปนอนคิดสักหลายๆคืน ว่าควรสังหารตนเอง เพื่อคืนความสงบให้ใต้หล้าดีหรือไม่
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ